ไพ่อยากจะบอกอะไรกับสถานะความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับสถานะความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้อาจจะอยู่ในจุดที่ยังกังวลอยู่ ยังคาดหวังกับความสำเร็จหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ และก็การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ คุณต้องการมีการพูดคุยหรือรอคอยการสื่อสารจากเขา แต่สิ่งที่คุณนั้นได้ก็คือ ก็คือคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ก่อเกิดการกังวลหรือกระทบกระเทือนจิตใจในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับ สิ่งที่คุณนั้นเป้าหวังรอคอยก็คือการติดต่อสื่อสาร และคุณก็ได้สื่อสารกัน แต่การสื่อสารในตรงนี้นั้นเป็นการสื่อสารในรูปแบบที่เขานั้นไม่ได้ถนอมน้ำใจ ก็เลยจึงเกิดการก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้น เหมือนเป็นการเหมือนกับว่าคุณรอคอยที่อยากจะได้ยินคำพูดดีๆจากเขา แต่สิ่งที่เขานั้นทำให้กับคุณในตรงนี้ก็คือทำให้คุณนั้นยิ่งกังวลใจ ยิ่งทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับ ถอดใจอยากจะเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับเป็นคนผิดหวัง เหมือนเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาคาดหวัง กับสิ่งที่คุณหวัง เป็นคนละเรื่องกัน เป็นคนละทิศคนละทางกัน เป็นไปในทิศทางที่ดูเหมือนกับว่า สิ่งที่เขานั้นต้องการกับสิ่งที่คุณนั้นต้องการนั้นเป็นคนละสิ่ง และสิ่งที่เขานั้นทำในตรงนี้ ก็เป็นการใช้คำพูดการวาจาที่ทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณนั้นมองว่า โอเค ไม่เป็นไร เราอุตส่าห์เฝ้ารอคุณ เฝ้ารอที่จะฟังคำพูดดีๆจากเขา แต่สิ่งที่เขานั้นทำก็คือทำร้ายจิตใจคุณ คุณก็เลยเลือกที่จะเดินหน้าและ move on นั่นเองนะคะ